สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดทุกคน
กินปลาเผาเด้อ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินอีหยัง มีปลาเผาเนาะ กินปลาเผา กับแกล้มปลาเผาพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องตู่มากินร่วมมื้อนี้นะ เนาะ แล้วกะมายามน้องเมฆแน่ มายามอันกัน <laughs> อันกะหน้าเนาะ แล้วกะเอาปลาเผามาสู่กันกินพี่น้องเอ้ย เป็นชุดเนาะ ชุดนี้กะ 30,000
โตใหญ่เนาะ
บ่ถึง 100 บาท
โตน้อย
แต่ว่าโตน้อยอยู่
ก็ซื้ออยู่หลัก 7 อันนั้นนี่นะ ซื้ออยู่หลัก 7 มา มา แม่อ้นมา
กินแล้วข่อย
ซื้ออยู่สวรรค์กันกะ
อยู่หลัก 7 มื้อนี้ไปนั่นเด้ ไปโฮงหมอ พาลุงไปกวดเช็คอันสุขภาพของเพิ่น อาทิตย์แล้วนี่บ่ได้มา มันก็ย้อนไปวนนำแต่คนเจ็บ 2 อาทิตย์เต็มๆ ตั้งแต่วันเสาร์ก่อน ตกเฮือน ไปม้างหลังคาเนาะ แล้วก็หลังคาพัดดอกเด้
โอ้
ไปผิดท่าแนวใด ลงไป คางจนหักจนย้ายเลยได้คางนะ และมื้อวันจันทร์นี่หน้านี่หมอนัดกันไปผ่าว่าซั่น นัดไปผ่า ผ่าแล้วก็สิเอาเหล็กเอาสังดามหั่นนะ
สบายดีพี่น้อง
มา มา กินนำกัน
กินโลดได้ ขอบ่อยาก
อ๋อ เอ้ย บ่าวภาพเพิ่นติดธุระทางเฮือน เมือแล้ว
เมียเป็นไข้เด้ จะเอาเมียไปโรงหมอ
เออ เมียของอันนั้นนะ ของบิลลี่ ฮะ
ทางนี้ครับ อย่ามาหลิ้นนะ อย่ามาฟังตู้นะพี่น้องเอ้ย
โอ้
ทางนั้นครับ
เอา
ไข้เป็นหยังเนาะ
เอาไว้มื้อปีใหม่เนาะ มื้อปีใหม่จึงค่อยเปิด <laughs> คือ
เปิดคู่มื้อ
เปิดคู่มื้อบ่ เออ บ่ เฮามีตู้มีหยัง เฮากะ มันกะเป็นแบบการบันเทิงแบบหนึ่งได้ในครอบครัวเฮานะ
บ่เหงา
เออ บ่เงียบบ่เหงา เฮากะเปิดเบาๆ ในครอบครัวเฮาจังซี่นะ มันกะมีความสุขเด้ในการฟังเพลงเนาะ การฟังเพลง เสพข่าวหลายปวดหัวเด้ คันเสพบันเทิงแท้แน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดพอดีเหมาะ
พอดีเลยกะน่า เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ โอ้ย ขอบมกขอบใจเนาะ หิวพอดีนะ
เออ ฮะ
หิวพอดีเลย กินยัง
ลุงวงกับอันสาวตู่ซื้อปลามา มันก็กินข้าวเฮาว่างั้นได้ กินไปปลากระหลายนี่ เรือนสาวน้อย
<laughs> ກະນາມັນກໍເປັນຊ່າງເຮັດເຮືອນຂອງອ້ນນ້ອຍ ທຸກມື້ເລີຍແມ່ນບໍ່? ຕະຫຼອດນະ.
ມື້ລະຈົນແລ້ວ.
ຈົນແລ້ວ. ໄປຊ່ວຍເນາະ ເຮືອນໃກ້ກັນເດ້ ພີ່ນ້ອງຮັກແພງກັນກະຊ່ວຍເຮືອນຊ່ວຍແຮງນີ້ແຫຼ້ວ.
ເພິ່ນກໍໃຫ້ຢູ່ ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈບໍ່ໄດ້ວ່າດອກ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເຮົາຊ່ອຍລ້າໆເນາະ. ເຮົາກໍໃຫ້ຢູ່ ໃຫ້
ສ່ຳແບບນັ້ນແຫຼະ
ສ່ຳຕ່າງຫານີ້ແລ້ວ.
ຕ່າງຫານະ
ຫານີ້ແຫຼະ.
ໃຫ້ຕ່າງຫາ.
ຕ່າງຫາຊ່ອຍກັນ.
ກໍດີແຫຼະ ເຮົາໄດ້ຊ່ວຍກັນນະ. ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈຢູ່ນຳກັນຕະຫຼອດໄປ.
ເຕັມໝາກເປັນເຕັມໜ່ວຍນີ້ກະຫ້ວຍແພງເຕີບ.
ແພງແຫຼະ ແພງແຫຼະ.
ກິນບໍ່?
ບໍ່ທັນສຸກ.
ກ້ວຍອັນນັ້ນສຸກແລ້ວ.
ບໍ່ ອັນສ່ຳນີ້ພໍໄດ້ກິນຝາດ ພໍໄດ້ປີ້ງນຳຕູ້ວ່ານະ. ໃຫ້ມັນເອັມກວ່ານີ້ແມ່.
ສຸກແລ້ວນະ ກ້ວຍແມ່ເຖົ້ານ້ອຍ.
ມັນເອັມກວ່ານີ້.
ພໍດີຫວານເລີຍ.
ເຈົ້າມັກສ່ຳນີ້ບໍ່? ວ່າລະມັກອັນເອັມກວ່ານີ້ ໃຫ້ມັນເປັນສີດຳໆນີ້. ຂອງເຮົາກຳລັງອອກຢູ່ສອງເຄືອດຽວນີ້.
ຫວານແລ້ວ.
ເຄືອໜຶ່ງກໍໃກ້ຊິກິນ ອັນໃກ້ຊິໄດ້ຕັດລະ. ເຄືອໜຶ່ງຫາກໍໂປໂລປີ.
ຕົ້ນນ້ຳວ້າບໍ່?
ແມ່ນ ໃຫຍ່ເດ້ <laughs> ໃຫຍ່ ມີ ກໍວ່າມາບໍ່ເທື່ອກ່ອນນະ ເອົາມາຝາກ.
ເຂົ້າເດີ.
ມາເຖິງລຸງຫັ້ນນະ ຖືວ່າເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ບຸນຫຼາຍເດ້ ທຳມະດາກະ <laughs> ຍັງດີແຕ່ວ່າຄາງຫັກ ແຕ່ບ່ອນອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຈັບພໍປານໃດ.
ອຸບັດຕິເຫດບໍ່?
ຕົກແຕ່ຫຼັງຄາກັນຍັງ ມ້າງອັນສັງກະສີ ແລ້ວກໍໄປຢຽບໄມ້ຜິດທ່າແນວໃດ ລົງໄປເລີຍ. ມືນີ້ຈັບສັງກະສີຢູ່ ບາດ.
ໄປຈົນເນາະ ເຮັດບໍ່ລະວັງບໍ່ໄດ້ ເຮັດສູງ.
ບໍ່ ຊ່ວຍກັນນີ້ ຊ່ຳເຮົາມາຫັ້ນແຫຼະ. ພໍດີເພິ່ນໂທຫາ ປະມານ 4 ໂມງ 4 ໂມງແລງໂທຫາ ແລ້ວກໍນ້ອງຕູ້ວ່າໄປໄດ້ ໄປໄດ້ວ່າຊັ້ນ. ພໍ່ກໍບໍ່ທັນໄດ້ແກ້ເຄື່ອງມາແຕ່ວຽກເລີຍ ກໍຈັບລົດໄດ້ໄປ ໄປຮັບຢູ່ເຮືອນຢູ່ບ້ານ ເຂົ້າໂຮງໝໍແຂວງ.
ກໍມອງກາງຄືນເລີຍເນາະ.
มื้อนั้นนั่นเอาเพิ่นไปฮอด ไปฮอดแล้วบัดนี้มันพี่น้องเพิ่นไปหลายคน บัดกากับได้เอาพี่น้องไปส่งฮอดบ้านอีก อ้าว จนเพื่อสิได้พักผ่อนมื้อนั้น 2 โมงกลางคืน แล้วก็ไปโฮงหมอแขวงกัน 10 ปลายวัน
ทางสาวอ้นน้อยก็สิต้ม เป็นเฮ็ดแกงเป็ดให้กิน
ไปกินแม่เจ้ากะ
เอาเป็ดมา
มื้อนี้นะ อ๋อ
เฮ็ดไปกิน ไปกินเลยเนาะ
กินแหละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันก็แซ่บๆ แล้ววะ เอาได้กะนางเลย บ่หมดได้ แต่จะไปลาดๆ ถอยๆ ได้ <laughs> กินอิ่มซะก่อนนะ
เจ็บท้อง
เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินอิ่มซะก่อนนะ
ท้องเขาจะไปกินเลือดแปง
เอ๊ะ บ่จ่งนะ
จ่งแล้วเนาะ
กินซะก่อนเลยเนาะ
บ่จ่งก็อิ่มของเจ้าแล้วก็แล้ว แต่บ่ได้กินนำเขาเพิ่น
อ้าว
ปลาเผา ก็จะเฮ็ดเป็นชุดไว้อยู่ตามทางอะเด้ แคมทาง
ผ่านบ่ส่องบ่
ผ่านอันนั้นแล้ว ผ่านกฎแล้ว ผ่านกฎแล้ว ยังแต่เซ็นยังโฆษณา
อ้าว
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เลย ปลาเผานี่นะ กินแบบจับเอาเลย <laughs> ใส่มือเลย มือก็สะอาด กินแซ่บๆ น้องตู่มักเลย มักอันปลาเผาแบบนี้ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องตู่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอความสุขโชคดีจงมีแก่ทุกๆ ท่านเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวงเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ขอบใจ
หลายๆ สบายดี